สวัสดีครับ Horajarn Channel มหัศจรรย์พลังบวกร้อยล้านชัยชาญเก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีน คลิปนี้ภูมิใจเสนอเรื่องราวของชาวลัคนาและราศีสิงห์ดูดวงช่วงปีใหม่ถึง ยี่สิบแปด มกราคม หกแปด มาดูกันสิครับว่าในช่วง สามสิบ ธันวาคมนี้ถึง ยี่สิบแปด มกราคมนี้ จะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับเรื่องของงานเงินความรัก ตัวเลขโชค รับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ในเรื่องแรกที่จะมาพูดถึงคือเรื่องของตัวตนของชาวสิงห์นั้น ชาวสิงห์มีสัมพันธภาพที่ดี มีเพื่อนฝูงเยอะ มีเสน่ห์ในตัวเอง มีก๊วน มีกลุ่มเพื่อนเป็นของตัวเอง มีพลังความคิดที่มีความสมดุลสูง รักความยุติธรรม มีความพอเหมาะพอเจาะ และสามารถอยู่ร่วมกับคนอื่น คนรอบข้างได้ดีมากๆ รักความสะอาดเรียบร้อย ชอบคิดพิจารณาไตร่ตรองในหลายมุมในหลายแง่อีกด้วยนั่นเอง และมักจะลื่นไหลไหลลื่นเข้ากับคนรอบข้างได้ดีมากๆ รวมถึงคุณมักจะรักษาสุขภาพควบคุมน้ำหนักให้มันอยู่ในเกณฑ์ที่ดีได้ดีอีกด้วยนั่นเอง ในมุมถัดไปมาดูเรื่องของจิตใจของชาวสิงห์กันบ้าง คุณไม่ชอบที่จะ take care ดูแลใครสักเท่าไหร่ และช่วงนี้คุณขอแบบสบายๆ เจ้าสำราญในแบบที่คุณต้องการ อยากทำอะไรก็ทำมากยิ่งขึ้นนั่นเอง พูดง่ายๆว่าคุณต้องการเพิ่มพลังงานบวกด้านความคิดของคุณให้มากขึ้น หรือคุณต้องการ relax สมองของคุณให้เยอะที่สุดนั่นเอง ในมุมถัดไปมาดูเรื่องของการเงินกันบ้าง การเงินของคุณอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆ โดยเฉพาะเงินหมุนเวียนได้สั้นๆนั้นนะครับ คุณมักจะได้มาอะไรแบบง่ายๆอยู่บ่อยๆ โชคอันเกิดจากลูก โชคอันเกิดจากคนที่อายุน้อยกว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนสร้างความสุขให้กับตัวชาวราศีสิงห์อย่างยิ่งนั่นเอง เพียงแต่ว่าสิ่งที่คุณต้องสูญเสียไปก็คือ เงินก้อนใหญ่ เพื่อใช้ดูแลครอบครัวของคุณให้มีความสุขมากที่สุด หรือเพื่อต้อนรับสมาชิกใหม่ หรือหมดเปลืองไปกับเรื่องของค่าการศึกษาของลูกๆ แต่ถ้าว่าเงินที่คุณมีอยู่นั้นนะครับ คุณก็จัดสรรปันส่วนได้อย่างลงตัว คุณรู้ดีนะครับว่าเงินก้อนนี้เงินส่วนนี้จะต้องใช้ทำอะไรบ้าง และคุณรู้ดีว่าคุณจะหารายได้อย่างไร เพราะว่าคุณเข้าใจในทุกขั้นตอนในรายละเอียดปลีกย่อยแล้วนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าทุกกระบวนการทุกกระบวนความเนี่ยงานมันไปอย่างไร เริ่มต้นอย่างไร จบอย่างไรประมาณนี้นั่นเองครับ เรียกได้ว่าคุณหลับตาคุณเห็นภาพเลยนั่นเอง มันจึงทำให้นะครับการหาเงินของชาวสิงห์อยู่ในเกณฑ์ที่สบายๆไร้กังวลนั่นเอง เพียงแต่ว่าระวังไว้สักหน่อยในเรื่องของความขี้สงสารเห็นอกเห็นใจผู้อื่นเนี่ยหรือคนที่คุณไว้ใจมากจนเกินไปเนี่ยก็อาจจะทำให้ชาวสิงห์สิ้นเปลืองโดยใช่เหตุอีกด้วยนั่นเอง แล้วการเงินในความปรารถนาของชาวสิงห์คืออะไรล่ะคำตอบก็คือ คุณอยากให้ภาวะความผันผวนด้านการเงินของคุณนั้นนะครับควบคุมได้ดีมากยิ่งขึ้นให้มีความหวือหวาน้อยลงสักนิด เพื่อคุณจะได้วางแผนทางการเงินได้อย่าง ง่ายดายมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนั่นเอง มาดูดูในมุมถัดไปเรื่องของการงานกันบ้าง ชาวสิงห์นั้นนะครับมักจะทำงานที่เกี่ยวเรื่องของมวลชนคนหมู่มากและมักจะเจอคู่ค้าที่เจ้าเล่ห์ไว้ใจไม่ค่อยจะได้นะครับรวมถึงนะครับคุณมักจะต้อง เข้าหาพวกหน่วยงานราชการต่างๆหรือรัฐวิสาหกิจหรือบริษัทใหญ่ๆต่างๆ ที่คุณต้องเข้าหาเรื่อยๆเนี่ยก็เพราะว่าคุณต้องการที่จะผูกมิตรไว้ในระยะยาวนั่นเองรวมถึงชาวสิงห์มักจะทำงานที่ต้องมีการเดินทางไกลอยู่บ่อยๆด้วยความเหนื่อยยากนะครับเพื่อหาผลประโยชน์เข้ากระเป๋าของคุณนั่นเองนะครับโดยคุณจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ยคุณก็ต้องเป็นลักษณะแบบวินวินด้วยกันทั้งสองฝั่งนะครับซึ่งคุณก็มักจะรู้ดีนะครับว่าจะติดต่อใครที่จะทางสะดวกและให้งานมันเข้าที่เข้าทางโดยเร็วที่สุดอีกด้วยนั่นเอง รวมถึงงานที่เกี่ยวกับของใหญ่ๆของ สินค้าคงคลังสต็อกสินค้า หรือเกี่ยวเรื่องของหนี้สินต่างๆเนี่ยชาวสิงห์ก็มักจะทำได้ดีเช่นกันอีกด้วยนั่นเองซึ่งการที่ชาวสิงห์ทำได้ดีด้วยเหตุที่ว่า คุณได้เรียนรู้สิ่งที่คุณทำอยู่นั้นมาอย่างยาวนานมันจึงทำให้คุณเกิดการตกผลึกและเข้าใจเล่ห์เหลี่ยมกลโกงต่างๆหรือปัญหาต่างๆที่มันซุกใต้พรมเป็นอย่างดีนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วคุณจึงรู้เท่าทันและแก้ไขปัญหารวมถึงเอาชนะปัญหาต่างๆได้อย่างง่ายดายมากขึ้นนั่นเอง แล้วการงานในความปรารถนาของคุณคืออะไรล่ะคำตอบก็คือ คุณอยากให้งานคุณต่างๆเนี่ยเกิดความคล่องตัวไม่สะดุด รวมถึงสามารถหาลูกค้ารายใหม่ๆเข้ามาได้เรื่อยๆอีกด้วยนั่นเอง มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวสิงห์ ความรักของคุณอยู่ในเกณฑ์ที่ดีก็เพราะว่าผู้คุณนั้นเข้าใจความคิดของอีกฝ่ายเป็นอย่างดีเรียนรู้ซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีเข้าใจในจุดด้อยในจุดอ่อน ในมุมแย่ๆของอีกฝ่ายแล้วนั่นเองนะครับเรียกได้ว่ายอมรับข้อผิดพลาดหรือยอมรับจุดอ่อนยอมรับจุดด้อยยอมรับนิสัย ที่งี่เง่างี่เง่าได้แล้วนั่นเองรวมถึงสามารถมีจุดที่เป็นข้อชดเชยที่มาเติมเต็มในสิ่งที่คุณขาดอยู่ได้อย่างลงตัวนั่นเองเหมือนกับจิ๊กซอว์ที่ต่อแล้วเกิดความสมบูรณ์ของภาพนั่นเอง แม้บางครั้งเนี่ยพวกคุณจะห่างไกลความหวานชื่นบ้างก็ตามทีเนี่ยแต่คุณก็พยายามเติมเต็ม หรือชดเชยความหวานให้มากยิ่งขึ้นนะครับด้วยการหาเวลาอยู่ด้วยกันมากยิ่งขึ้น หรือ เติมเต็มด้วยการเหมือนไปฮันนีมูนรอบสองมากยิ่งขึ้น และใช้คำพูดซึ่งแบบให้กำลังใจซึ่งกันและกันเมื่ออีกฝ่ายมีปัญหา หรือเมื่ออีกฝ่ายจิตตกได้ดีอีกด้วยนั่นเองเหล่านี้แหละครับมันจึงทำให้ชาวสิงห์ประสบความสำเร็จในความรักและเหมือนได้สมาชิกใหม่ความสมบูรณ์ความพูนผลเรื่องของครอบครัวของคุณ ถือว่าเต็มที่ทีเดียวในช่วงเวลานี้นั่นเองแล้วความรักในความปรารถนาของคุณคืออะไรล่ะคำตอบก็คือ คุณอย่าให้ความรักของพวกคุณ ราบรื่น อยู่ด้วยกันแล้วมีแต่พลังงานบวกให้กันและกันโดยตลอด และรวมถึงประสบความสำเร็จด้านการเงินยิ่งขึ้นไปอีกด้วยนั่นเองมาดูในมุมถัดไปในเรื่องของตัวเลขนำโชคได้เด่นสำหรับชาวสิงห์ก็คือเลข ห้า เลขเจ็ด และเลขแปด ก็จบแล้วนะครับสำหรับชาวลัคนาและราศีสิงห์ดูดวงช่วงปีใหม่ถึง ยี่สิบแปด มกราคม หกแปด หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ